สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีเรื่องที่อยากจะมาชวนคุยกันหน่อยครับ เรื่องผลการแข่งขันฟุตซอลโต๊ะปาเก้ครับ 2025 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ผลที่ออกมามันอาจจะช็อกความรู้สึกพวกเรานิดหน่อย หมอนทองวิทยา ทีมขวัญใจมหาชนของเรา แพ้ให้กับราชวินิตบางเขน 1-8 ใช่ครับ 1-8 มันเป็นสกอร์ที่ขาดลอย ชวดแชมป์ไปอย่างน่าเสียดาย แต่เพื่อนๆครับ สิ่งที่มันน่าทึ่งกว่าผลการแข่งขัน คือภาพที่เราเห็นหลังเกม น้องๆหมอนทองวิทยา เขายิ้มครับ เขายังคงมีรอยยิ้มสดใสบนใบหน้าให้เห็นเหมือนเคย ตอนที่ขึ้นไปรับรางวัลรองแชมป์เขาไม่ได้แสดงสีหน้าผิดหวัง ให้แฟนๆที่ตามมาเชียร์ต้องเป็นกังวลเลย เพราะอะไร เพราะอย่างที่พวกเขาบอกเสมอ เพราะความสุขของพวกเขาคือการได้เล่นกีฬา และสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนที่พวกเขารัก นี่คือจิตวิญญาณ นี่คือหมอนทองฟีเวอร์ของจริงครับ ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจว่า 1-8 มันเกิดขึ้นได้ยังไง ผมอยากชวนเพื่อนๆย้อนไทม์ไลน์กันนิดหนึ่งครับ แค่ 8 วันเท่านั้นครับ เพื่อนๆจำได้ไหมครับ ว่า 8 วันก่อนหน้านี้ วันที่ 8 พฤศจิกายน เกิดอะไรขึ้น ปรากฏการณ์สนามแตกที่สุพัชลาไสย หมอนทองวิทยา รถขนฝัน พวกเขาสร้างตำนาน Giant Killer ล้มยักษ์ใหญ่มาตลอดทาง จนได้เข้าชิงฟุตบอลเจ็ดสี ถึงวันนั้น พวกเขาจะแพ้อบจชัยนาท1-2 แต่พวกเขาชนะใจคนไทยทั้งประเทศครับ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า 8 วันหลังจากนั้น ชีวิตพวกเขาเปลี่ยนไปเลย จากทีมรองเขากลายเป็นดาราครับ ยอดเงินอัดฉีดทะลุ 1.7 ล้านบาท จากผู้สนับสนุนมากมาย ทั้งคุณสนธิลิ้มทองกุล คุณพิมรี่พาย คุณอ้ำพัชราภา คุณบอยท่าพระจันทร์ และอีกเพียบ ยังครับยังไม่หมด ท่ามกลางความเหนื่อยล้า พวกเขายังต้องลงเตะนัดกระชับมิตรสุดยิ่งใหญ่ ที่สนามแตกอีกรอบ ที่ฉะเชิงเทราเจอกับทีมคุณบอยท่าพระจันทร์ ที่มีทั้งดัชกรทองเหลา และอินฟลูเอนเซอร์อีกเพียบ คุณบอยท่าพระจันทร์เองก็ยังบอกเลยครับว่า ชื่นชมน้องๆมาก ที่แม้จะล้าจากการเดินทางและการแข่งขันต่อเนื่อง แต่ยังทำผลงานได้ยอดเยี่ยม เพื่อนๆคิดดูครับ ร่างกายมันจะกรอบแค่ไหน ผมมีข้อมูลยืนยันด้วยนะ ว่าน้องๆล้าจริง มีรายงานข่าวในวันที่ 13 พฤศจิกายนระบุว่า หมอนทองวิทยาต้องยกเลิกเข้าชมเกมทีมชาติไทย เหตุนักเตะล้าครับ นี่คือสภาพร่างกายของพวกเขา ก่อนที่ต้องลงเตะนัดชิงฟุตซอลในวันที่ 16 พฤศจิกายน โอเค ปัจจัยที่ 1 คือความล้า แต่ปัจจัยที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กัน คือคู่ต่อสู้ของเขาครับ หมอนทองวิทยาอาจจะเป็นราชาในโลกโซเชียล แต่โรงเรียนราชวินิตบางเขน คือราชาโต๊ะเน็กขาสั้นตัวจริงครับ พวกเขาคือแชมป์เก่ารายการนี้ และที่สำคัญ กีฬาฟุตบอล 7 คน ที่หมอนทองสร้างชื่อ กับกีฬาฟุตซอล 5 คน มันคือคนละชนิดกีฬากันเลยนะครับ แท็กติก สปีดบอล การยืนตำแหน่งต่างกันหมด ราชวินิตบางเขน คือผู้เชี่ยวชาญ หรือว่า Specialist ด้านฟุตซอลโดยเฉพาะ เพื่อนๆรู้ไหมครับ ว่าในรายการใหญ่ก่อนหน้านี้ อย่างแพนซูเปอร์แมตช์ 2024 ราชวินิตบางเขน ก็คว้าแชมป์มา 2 สมัยซ้อน และไม่ใช่แชมป์ธรรมดาครับ พวกเขากวาดทุกรางวัลส่วนบุคคล ผู้เล่นยอดเยี่ยม ดาวซัลโว ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยม ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม ราชวินิตบางเขน เอาไปเรียบทั้งหมด เห็นภาพหรือยังครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในนัดชิง 1-8 มันคือการที่ทีมที่เหนื่อยล้าสะสมมา 8 วันเต็ม ต้องมาเจอกับทีมที่เชี่ยวชาญที่สุดในประเทศ ในกีฬาที่เป็นทางของเขา ดังนั้นครับ เพื่อนๆ สกอร์ 1-8 สำหรับผม มันไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันคือบทเรียนที่มีค่า ที่แสดงให้เห็นมาตรฐานที่แท้จริงของระดับประเทศในกีฬาฟุตซอล และมันคือการตอกย้ำจิตวิญญาณของหมอนทองวิทยา เขาแพ้ แต่เขายิ้ม เพราะเขารู้ว่าเขาสู้เต็มที่แล้ว สู้ทั้งกับคู่แข่ง และสู้กับความเหนื่อยล้าของตัวเอง อาจารย์สกล เกลี้ยงประเสริฐ ผู้ฝึกสอนของพวกเขา บอกไว้ชัดเจนครับหลังจบนัดชิง 7 สี เป้าหมายของเขาคือการสร้างทีม เขาบอกว่านักเตะชุดนี้ยังอายุน้อยและด้อยประสบการณ์ บางคนเพิ่งผ่านแค่กีฬาสีมาเท่านั้น เงินอัดฉีดทั้งหมดที่ได้มา เขาจะเอาไปซ่อม สร้าง ทำประโยชน์ให้โรงเรียน เขาจะเอาไปพัฒนาจุดอ่อน สร้างห้องเวทเทรนนิ่ง สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทีมไม่เคยมี นี่ไม่ใช่ความสำเร็จฉาบฉวย แต่นี่คือการวางรากฐานเพื่ออนาคตครับ ผมเชื่อมั่นมาก ๆ ว่าหมอนทองวิทยาจะกลับไป พวกเขาจะนำบทเรียนครั้งนี้นำประสบการณ์ และนำทรัพยากรใหม่ ๆ ที่คนไทยทั้งประเทศ มอบให้พวกเขากลับไปพัฒนาตัวเองทั้งฟุตบอลและฟุตซอล ครั้งหน้า พวกเขาจะไม่กลับมาในฐานะซินเดอเรลล่าหรือเศษแก้วที่หลองใหม่อีกต่อไป แต่พวกเขาจะกลับมาในฐานะที่ทีมเต็งที่แข็งแกร่งกว่าเดิม นี่ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของตำนานบทใหม่ครับ เป็นกำลังใจให้พวกเขาต่อไปนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ